สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะจ้า วันนี้พามาชลบุรีนะ มาร้านยำแซ่บซิ่งชลบุรี จ้าแซ่บซิ่งชลบุรี ร้านยำที่แบบว่าปังแล้วก็ปัว นาทีนี้นะคะ เห็นใจก็แต่ FC ที่อยู่ไกล ของอร่อยสดๆฉ่ำๆ ใส่ปูม้าลงไป วัตถุดิบเขามีทุกอย่าง นี่คือยำยกรสที่เป็น signature ของเขาเลยจ้ะ ใส่ปูม้าใส่หอยแครง ใส่กุ้งสด ใส่ไข่ปลาหมึกไข่แมงตอนนี้ไม่มีไข่แมงดาไข่ปลาริวซิล ไข่เค็มไข่ปู หอยแครง ปลาแซลมอน นี่กุ้งนั่นฟาดลงไป ฟาดลงไปฟาดลงไป ฟาดความอร่อยนะคุณผู้ชม ฟาดความสด ความฉ่ำของปูม้า เลียจอเอาเด้อ ผู้ใดอยากก็เลียจอเอานี่ ผู้อยู่ใกล้ก็หอมห่วยห่วย น้ำปลาร้านี่หอมนัวมากคุณผู้ชม กินกับหยังก็แซ่บ
อะไรเหรอ
ค่ะผู้จัดการหนูทำไม่ถึงปีกู้ธนาคารได้
เอาตำแหน่งอะไรหนู ตำแหน่งไงคะ ตำแหน่งกระถางเงินเดือนแม่
หนูเป็นผู้ช่วยหนูกู้ไม่ได้
หนูกี่ปีแล้วอ่ะ
2 ปี
เอาเท่าไหร่จะเอาเท่าไหร่
ดูช็อตนี้ ช็อตความฟิน
เอาเท่าไหร่
ปุ่ม บุ่ม
เอาเท่าไหร่นะมันบอกสู้ๆ
บุ่มเขาให้ฮัน นั่น อันนี้คือไข่ปลาหมึกนะขาวๆที่เขากำลังใส่อยู่เนี่ย ซื้อเขา50 บาท100ยังไม่ได้เท่าหยุมนี่เลย
แม่จำไอ้นี่ได้ไหมถ้าไปเดินตลาดไปเจอไข่หมึกที่เขาคั่วใส่แป้งหนูไม่เจอไข่หมึกหรอกเจอแต่แป้งหนูแค้นใจมากเลย
ใช่ ถาดละ 100แล้วก็ข้างล่างก็เป็นเลยนะกะหล่ำปี
ว่าได้กินไข่หมึกจักเกลือ จะแป้ง กะหล่ำ โอ้ไม่งานวัดหรอกทุกวันนี้เดี๋ยวนี้มีเยอะแยะ
ทุกวันนี้ก็มี นี่ก็ทอด
ฉันก็ชอบกินเดี๋ยวก่อนนะฉันจะมาทอดหน้าร้านนะเดี๋ยวให้กินแบบพวกแตก
จะมาไข่หมึกทอดหน้าร้านเขาว่ะ เคยเห็นไหมล่ะคุณผู้ชมไข่หมึกตามงานตามตลาดนัดก็มี จาน อะไรนะ เจาะก็เขาเรียกอะไรโฟมเล็กๆอ่ะ100เจอ แป้งเจอไข่ไก่นะไม่ใช่ไข่ปลาหมึก แล้วก็ไข่ปลาหมึกก็มีแต่วิญญาณ แล้วก็กะหล่ำปี อันนี้ดู นึ่งมะนาวฉ่ำๆนะเนี่ยโอ้ยอร่อยมากเลยไข่ ดูเห็นละอยากจะได้อยู่ยำไข่ทักกล่องแต่เห็นคิวแล้ว แม่ไม่สู้ชีวิตวันนี้แม่จะกลับแล้ว
วะ ได้หมด
ได้หมด จะไลฟ์สดทางเพจ แซ่บซิ่งชลบุรี แล้วก็มี YouTube แซ่บซิ่งชลบุรีด้วย ไปเบิ่ง
แซ่บซิ่งซูซ่า Channel ยังไม่ได้ลงเลยไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาทำเลย
ไม่ได้ไปสู้ซ่า
ไม่ได้ไปสู้ซ่าเลยแซ่บซิ่งไม่ได้ไปสู้ซ่าเลยคุณผู้ชม อ่ะ หอมปากหอมคอดูยำเซตนี้จบแล้วก็พาคุณผู้ชมกลับบ้าน จ้า มียำเลยมั้งไหมวันเนี้ย มีไหม จะรอดู จะรออยู่ชม ยำเลย ยั่วๆหน่อย รอคลิปรอทำถ่ายคลิปยำเลยไปทำอินเสิร์ตให้มันน่าดูนะ
ขับรถไปเองดิ
ใช่ค่ะ วิ่งออกหน้าปุ๊บปุ๊บ สวัสดีค่ะ
ยังค่ะ
ขอสอง
มาแล้ว
คนดูแล้ว เอาไลฟ์เลย คนนั้น สวัสดีทั้ง คนดูทั้ง 62 ท่านนะคะ ที่รับชมไลฟ์ทางเพจแซ่บซิ่งอยู่ตอนนี้นะคะ บรรยากาศสดๆนะคะ
คิว25
เอาบุญมาฝากนะคะ FC ทุกท่านนะคะสำหรับ เมื่อวานก่อนที่ฝนได้ไปถวายเทียนเข้าพรรษามานะคะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกัน
คุยกับ FC ทางเพจ
อยากกินอยากวาร์ปได้
อะไรนะ
อยากวาร์ปได้ลูกค้าบอกอยาก
ก้อนใหญ่ๆนั้นน่ะ ไม่เอาหอยแครงน้องเท่าไหร่นะ ไม่หอยแครง ไม่ใส่หมูสองคนปกติ กี่อันนะ
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชม ก็สำหรับคลิปยำแซ่บซิ่งชลบุรีก็ จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากกินอยากชิมก็มาได้ชลบุรี ที่ลานอเนกประสงค์บางทรายนะคะ หรือเข้าไป เอา GPS หน้าเพจเขาก็ได้เพจแซ่บซิ่งชลบุรีนะคะ ใน Facebook นะคะ ก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชม
เจ๊ฝนลูกค้าถามว่า
ทางเพจและทางช่อง YouTube
อันนี้ไม่ทราบค่ะเราไม่สามารถเช็คต้นทางได้เลยค่ะอยู่
สวัสดีค่ะ